บ่ควบไว้อยู่นี่
เจ้าเจ้าอืมไปหาคุจิรอได้สิบหกพันลูกเอ้ยเช้านี่อืมอันนั้นเลยไปซื้อหมกพริกแน่ชื่อยาชูบกับเป็นนัวทงหนึ่งหันเด้ในแพรหัน
โดยโดย
อืม
อะ
ไปขุดกับหลานนี่บ่
ก็ชื่อเขา เออ นี่ก็ชื่อเขากินกับร้านนี่
โอ้สิมืดๆพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุคู่สุคน เบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพอพอช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเนาะกล้องมันแบบอันน่ะพี่น้องเอ้ยเคสมันแตกเนาะมันก็เลยแบบเฮ็ดมัวๆเด้อเอามันได้เปลี่ยนเคสใหม่เนาะขอโทษขออภัยเนาะภาพมันมัว มันเป็นกล้องหน้านี่ก็ดีมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮามารู้จักกับอีกหนึ่งครอบครัวพี่น้องเอ้ยปาดโธ่หนักหนาสาหัสอีกแล้วบาดนี่เนาะสำหรับครอบครัวนี่ก็เคสนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเพิ่นเพิ่นอยู่แล้วก็โอ้ยบ่ได้แตกต่างกันกับเคสก่อนๆน่ะเนาะอ่ากับเคสอ่าอ่านางปองหั้นแหละบ่ได้ลื่นได้เหลือกันพี่น้องเอ้ยสำหรับเคสนี้ก็ดี เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันสองคนกับหลานว่าซั่นอาบ่หลายอย่าห่างเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้าเบิ่งมาชมกันเนาะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวพาเพลินเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอความกรุณาเบิ่งคลิปเฮาให้จบหน่อยเนาะไปบ่หลายอย่าห่าง ไปพบไปพ้อแล้วก็ไปทำความรู้จักเพิ่นพร้อมๆกันเนาะเบิดบ่ขึ้นเบิดอยู่บ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าเฮือนว่าซั่นเฮือนก็บ่ได้มีผ้าใดเอาผ้ามากั้งเอาเนาะข้างหน้าข้างหลังอยู่อื้ออันนี้ก็เฮือนคือกันเดะอันนี้ก็ดีบ่ได้ลื่นได้เรือกันหาใดน่าสิลื่นอยู่ในหลังใหญ่กว่าอันนั้นก็ดีน่าสิลื่นหลังนี้อยู่ใหญ่กว่าอาแต่ก็เบิ่งผ้าก็พอปานกัน
เออนายข่าวก็นี่
อ่าเฮ้ยให้ทีมงานขึ้นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวลาวสิเลาะเบิ่งรอบๆก่อน อันนี้น่าสิเป็นผ้ากระสอบเนาะผ้ากระสอบข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยตายเฮือนหรือคอกไก่ฮะนี่อืม <coughs> รับน้ำหนักได้จักคนน่ะนี่ ถามก่อนได้ เบิ่งก่อนได้เฮ้ยรับน้ำหนักได้จักคน
ข้อยเหยียบขี้มันก็ตก
ขึ้นไปเหยียบ
มันก็ต้องป่อง
เหยียบกาบไม้บ่
ขากระสาด
เออ
อืมเคยตกอยู่บ่ประตู
ตายตาย
บอกว่านี่แหละจะได้ลุงปองแต่ครับประบัดนี่แผล
อืม
นั้นปู
เอาสบายดีบ่าวจอย
สบายดี
อ๋อตัวอันนี้บ่ผ้าปูพื้นแล้วนะ
เจ้า
อ่า
คือคือ ไปเสียวอยู่นี่
สมพ่อบ่าวจอยจะไปลงเหยียบเนาะ
แม่นขึ้นมาบ่ล่ะขึ้นมา
เดี๋ยวบ่าวเล่าวสิมอบไม้ให้บ่าวจอยสัมภาษณ์เพิ่นเด้อสิบ่ขึ้นไปนำได้มันสิ
ขึ้นไปน้ำเป็นหยัง
เออ
อ่าเท่าอยู่แบบนี้อยู่น้ำในกินได้ใช้นี่นะ
นี่แหละกระตุกลอยไปตักเอา
อ้าวสบายดีลุงสบายดี
เอาสบายดีนกนกนก
โดยโดย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ก่อนจะบ่ได้ยินเสียงเจ้า
เรานี่บ่เป็นว่าเคยนี่บ่
นี่นี่นี่
นี่เป็นว่า
ใส่คอเสือเด้อ
เออใช่เชื่อกัน
โดยฮะละปาดโถู
อันนั้นแล้วกันจะแช่ตรงนิดนะ
นี่แพ้ประตูเด้เออ พอแล้วบ่ต้องนบก็ได้
อืม
สัมภาษณ์ไปเลยบ่าวจอย
นี่แหละ
เอ้า
ข้าวน้ำจะไปหากินได้ไหน
ว้าย
โอ้ลูกเอ้ยหาขุดจีรอกับ
มันตากส่งตากเสือบ่อันนี้
เจ้า
อันนี้เขาเจ้าถามว่าล่ะ
โอ้ ตายแล้วบ่ได้มีกางเกงในบ่เทิงหัวข่อยนี่
มีแต่ชงบ่
มีแต่ส่งเนาะ
เออมีแต่ชงมีแต่ชง
โอ
โดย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 ้
เออ
อืมได้หยังกินนั่นกับหลานน่ะ
มักหุ่งลูกเอ้ย
ตำบักหุ่งบ่กวบไว้อยู่นี่
เจ้าเจ้าอืมไปหาขุดจีรอได้สิบหกพันลูกเอ้ยเช้านี่อืมอันนั้นเลยไปซื้อหมกพริกแน่ซื้อยาสูบกับแป้งนัวทงหนึ่งหันเด้ในแพรหัน
อื
โดยโดย
ม
อืม
อะ
ไปคุดกับหลานนี่บ่
ก็ซื้อข้าว เออ นี่ก็ซื้อข้าวกินกับร้านนี่
ข้าวบ่น่ะ
เจ้าโลหนึ่งสิบห้าพันซื้อในห้างนะ
อ๋อ
โลหนึ่งสิบห้าพันลูกเอ้ย
มันลูกเมียเจ้าได้สะ
ลูกเมีย เขาปะเลยลูก
หลานบ่อันนี้
เออหลานลูกสาว
ลูกสาวไปไสซะ
ลูกสาวเขาก็เอาผัวมือเฮือนผัว
อ๋อออกเรือนต่าง
เออแล้ว เจ้า
อืม
แล้วก็ป้าให้เจ้าอยู่แบบนี้
เออ
เจ้าน่ะชื่อจั่งใด
ดอน
สุดอน
อ๋อลุงดอน
อายุจักปีเลย
ขออนุญาตเอิ้นลุงเนาะ
โอ้ห้าสิบแล้วรอลูกเอ้ย
โอ
ขออ้นุญาตเอิ้นลุงเด้อ
เอาเอิญแล้วนะ
ลุงดอนอายุห้าสิบแล้วว่ะ
บังหำได้ชื่อได้ได้บังหำนะ
เตา
เต๋า
เจ้า
จักปีได้หำ
ไหนก็เจอเจ็ดปีวะ
คือบ่ไปอยู่นำแม่ซะ
คิดฮอดพ่อเฒ่าแน่คิดฮอดแม่แน่ก็เที่ยวไปลูกเอ้ยอยู่ไกลๆนี่อยู่นนคาย้นี่
หมอนี่ โอ โดยโดย
อ๋อ
เออเวลาคิดฮอดก็พาพ่อเฒ่าไปหาแม่เพิ่นน่ะ
แม่ก็อยู่บ้านเดียวกันนี่บ่
เออหากเขาเอาผัวบ้านนนคายนี่
โอ
โอ้บ้านถัด้ไปนะ
เออ
ไผเนาะอ่าเราจำบ่ได้อื้อโอ้เรือนหลังนี้บ้านนี้มีหลายเรือนอยู่เนาะมีหลายหลังอยู่
แม่น
อื
บ้านดอนคายบ่เขา
ม
เจ้าเจ้า
อ๋อ
บ้านน้องชาย
โทษเด้อโทษเด้อขออนุญาตถาม อยู่แบบนี้มาโดนแล้วบ่
โอ้ยลูกเอ้ยแต่เฮายังบ่ทันวานกล้าลูกเอ้ย
แต่ยังบ่
อ๋อ
เออ
ได้ทานหวานก้า
เออ
อ๋อ
เออ
เจ้าเลิกกับลูกกับเมียเจ้านี่หลายปีแล้วบ่
ประมาณปีปลายแล้วลูกเอ้ย
เป็นหยังจั่งเลิกจั่งลากันขออนุญาตถาม
เลิกฮะ ว่าจักน้ำเข้าเขาว่าอันน่ะเขาว่าแยกกันอยู่
มีลูกนำกันจักคน
ชามผู้หญิง
สามคน
ผู้หญิงช่องผู้ชายผู้หนึง
โดยจนได้ไผได้เคยแหละเนาะ
เจ้า
ยังได้เลิกได้ลากัน
อืม
บ่มีเรื่องชู้สาวนำบ่
ขอ บ่โอ้ยลูกเอ้ยแห้งแล้วแล้ว
บ่ได้มีเรื่อง
เออ บ่
ยงเรื่องยาอิหยังบ่มีบ่
บ่
อันนี้ข้อยเว้าตรงๆโลดได
เอาเว้าโลดบ่ได้ให้ลูกเว้าโลดอืมเว้าโลด
บ่มีเนาะ โอ้เป็นหยังเพิ่นคือทิ่มคือปากันเนาะแทนที่เราแบบร่วมสุขร่วมทุกข์มานำกันขนาดนั้นเลย
โอ้ อันนั้นแหละคอยจนหายจนน้ำตาตกลูกเอ้ย
โดย
อืม
และเลิกกันมานี่ เจ้าได้ได้หยังแหน่บาดนี้ออกมา
เพิ่นให้งัวตัวหนึงหักยังบ่ทันเอามา
ให้งัวตัวหนึ่ง
เออ
ดินดอนตอนหญ้าเด้สะสินสมสร้างหานำกันเด้
ปะให้ลูกหมดคอยหาคิดให้ดูลูก
โอ
อืม
อ๋
้
คอยมาช้างเอาอยู่พี่น้ำ
อ
โดยโดย
มุนพอมุนแม่กับอายนี่แหละ
อ๋อ มาอยู่นำอ้ายเดี๋ยวนี้
เออหากก็คอยอยู่ต่าง
อยู่ต่าง
อ๋ออยู่ต่าง
เออ พัดอยู่นำไผอายหันบ่บ่ถือกัน เขาก็
อ๋อ อยู่นำไผบ่ถือกัน
เออไผเขาอะเด้
แต่ว่ามาอยู่ดินพ่อแม่
เออ เออ เออ
อ๋อ
อยู่นำอาย
แต่เรือนไผเรือนมัน
อืม อยู่นำเขากับไผอายไปอยากชนเขา เขามีครอบมีครัว
ฝนตกมันบ่รั่วบ่
โอ้ยลูกไปหัวหมดลูกลูกคอยลานคอยนี่นอนนั่นนี่คอยกันนั่งหมดคืน เวลาฝนตกฮะ
ไผเฮ็ดให้เจ้าเรือนหลังนี้
คอยนี่ ลูกหลานแถวนี้แหละ แบกเอามาแล้วให้เขาเฮ็ดซอย
โอ้
โดย
ไปตัดเอาเองไม้ตอกก็ได้
อืม เจ้าเจ้า
คันลมมานี่คือสิบ่เหลือดอก
เอาโอ้ยบบเลยลูกเอ้ย
อา
ตาย ลูก ลมมานี่คือสิแบบ แล้ว
จะแม่นซะเนาะหนักหนาแล้วก็
หนักหนาสุด
เอาง่ายๆซะสิมาถูกซ้ำเฒ่าอีกเนาะ
ๆ
อันนั้นแหละคอยว่าโอ้ยเวรกรรมอย่างนี้อืม
โดย จักเป็นเวรเป็นกรรมพี่สังเจ้าอีกแล้วคันแนวนี้แทนที่เราสิได้พึ่งพาอาศัยลูกเต้าและอยู่นำกันมาจนเขามีไผมีเคยเลยแนวนี้เนาะ
อืม โอ้ย เออ อืมมีหมดคอยฮะ ลูก ลูกชาวก็ชาม ลูกชายก็ได้ลูกก็ชาม ได้ฮะ
ได้หลานสาม
เออ ลูกแยกกันอยู่
อ๋อ
จำเป็นหมู่บ่ให้อยู่นำเลยคืนไปหาอาย
จำเป็นก็ต้องอยู่ผู้เดียว
อืมอยู่ผู้เดียว
อ๋อ เราไปสู่เมียเนาะว่าง่ายๆซะ
เออ
เจ้าไปสู่เมียบ้านเดียวกันบ่หรือบ้านอื่น
บ้านเดียวเราขึ้นเขาไปจัดสรรให้อยู่จัดสรรหัน
อ๋อ
ขึ้นไปอยู่พุ่นว่า ผู้ใดมีดินดอนตอนหญ้าบ่บ่หลายให้ขึ้นไปอยู่พุ่น เขา
อ๋อ
เขาสิจัดสรรให้ก็ขึ้นไปอยู่นำเพิ่นหัน
อืมๆๆแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ ไปหาหยัง
อืม
ไปหากุจิลาลูกเอ้ยกับลูกตาหลานเจ้า
ขุดจิหล่ออย่างเดียวบ่ อ๋อ
หากุจิลา
ขุดแล้วก็เอามาขายเนาะ
เออขายในในบ้านนี่แหละเขามาซื้อมื้อเช้ามื้อ
นอกจากขุดจิหล่อแล้วบ่ได้ไปหาอย่างอื่นนำบ่
บ่
หาปูหาปลาหากบหาเขียดแนวนี้ไปอยู่บ่
บ่บ่ได้ไปนะลูกเอ้ยมีแต่ไปหากุจิลาอย่างเดียวอืมบ่ได้หาหยัง
อื ม ฟืนไฟเด้กลางค่ำกลางคืนเด้ซะใช้แบบใด
บ่มีแล้วลูกเอ้ย
อยู่มืดๆนี่
บ่มี
เออมืดๆนี่แหละมาไผพอได้ตายหั่นแหละกินข้าวกินน้ำเลยนอน
น้ำเด้ไปอาบไปใช้ในไส
อาบหั่น
น้ำใช้น้ำอาบ
น้ำพูนอยู่พูน
เป็นน้ำก๊อกบ่หรือน้ำสาง
บ่น้ำช้างลานขุดนะนะในไหนาเขา
โอ้
ในไหนา
อืม
ขุดน้ำสางเนาะ
อืม
<coughs> น้ำอยู่ไร่นาเพิ่นว่า
ที่นอนก็อันเดียว สาดกับพื้นเดียวชำนี้เขาให้มานะ
เออทำนี่เลยลูกถามรถหมดบ้านทำนี่แหละ
โดย อันของนี่ที่ นี่คือเมียให้มาบ่
อันนี้ฮะ
เป็นผ้าห่มเป็น
เออเออแม่นแล้วลูกสาวแน่มาให้
สาดบ่อนนอนหมอนหนุนหัวโอ
ลูกสาวมาให้น้ำแน่
เอ้อเออ
ชำนี้ของเรา
อืมทำนี่แหละลูกเอ้ย
ถ้วยบวงก็กินอยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่
เออคือเห็นนี่เออในนี่แหละลูก
หม้อหนึ่งใบถ้วยใบพี่น้องเอ้ยครกใบ
อืม อืม
อย่างละใบ
อย่างละใบ
อืม อย่างละอันนะ
อืม
พาหลานเฮ็ดกิน
ถัง
กิน
ข้าวน้ำจำปาได้กินแนวใดหาแนว
เอาหากุฏิลาลูกซื้อกินขายบางทีไปตอนแต่เช้านี่เพลนก็มาขายซื้อกินมาเลยคันเฮาจักมืดแล้ว15,000โลหนึงหั่น
ขาย อ๋อ พาลูกอด พาหลานอดอยากอยู่บ่นี่
อ้าวนี่ลูกเอ้ยหาก็
บ่
ชื่อ
เวลาบ่มีนี่อดอยู่บ่ล่ะ
อ้าวอดแล้วบ่หามไปขอชิไปขอทางใดก็เอ้ยน้องให้อยู่ดอกแถวนี้ก็เวลาบ่ได้ก็นี่ให้ผู้นี้ฮะ
ปันหนึ่ง
เออ
หลานก็ไปนำบ่ขุดจิหล่อนี่
ไปน้ำลูกเอ้ยมันก็ถือเสียมดวงหนึงขอยดวงหนึงพร้อมกันขุด
อืม
พร้อมกันขุด
เออเช้านี้ก็16,000
หาเงินได้มื้อละ16,000มื้อวานได้เท่าใดมื้อวาน
เออบาง วานนี้หันบ่ได้ไปวานนี้หันอยู่วานนี้หันมืดมือวานนี้หันคันว่าแต่ละมือบ่ได้ขาดกันฝนบ่ตกหันไปหาขุดอันนั้นแล้วขายพอได้ซื้อ
โอ้ จิหล่อจักโตต่อพันขายอยู่
สามโตต่อพัน
สามโตต่อพันพี่น้องเอ้ย
อืม
สามโตต่อ1,000กีบเนาะ
เจ้า
เสื้อผ้าหน้าแพรตัวเดียวนี่บ่ของหลา
โอ้ นี่แล้ว คือเห็นนี่แล้ว
อ๋อ
เฮ็ดแนวใดนี่สิได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่หลานชายนี่ เอาเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าคือกัน อันนี้ยังไม่ได้เข้าเลยหากลงไปหาพ่อเฒ่านี่ยังไม่ได้ลงไม่ได้บ่ได้เข้า
อ๋อ ปีนี้สิได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่
เข้าแล้วให้มันเข้าแล้วปีนี้
ห้องใดแล้วนี่
ยังบ่ทันได้เข้าเลยลูกเอ้ยหากลงมานี่อือ
โอ้
ก็หาสิให้เขาปีนี้
อืม
อือๆๆ
คิดฮอดแม่แน่คิดฮอดพ่อเฒ่าแน่ก็ลบไปลบมาวนเวียนอะไรกันขึ้นมาได้คิดฮอดไปนะพ่อเอ้ยไปหาแม่ค่อยแน่ไปตักน้ำเลย
คิดฮอดพ่อฮอดแม่บ่
เออแม่มันหันในนี้หันคันเวลาคิดฮอดเฮิงเฮิงจังไปยามหันไป
อ๋อ
ตักน้ำตักไหนเลยขึ้นไปหาเขาเลย
สร้าง สร้างติดพ่อเฒ่าเนาะอ๋อนี่ก็ดีแต่ว่าพ่อกับแม่บักหำนี่ก็บ่ทันได้เลิกกันติ
อืม บ่ลูกเอ้ยเขาหาเขาเอา
อ๋อเขาก็อยู่นำกันเนาะ
เออเจ้าเจ้า
แต่ก็คือสิตามใจลูกเนาะแบบลูกอยากไปอยู่นำพ่อเฒ่าก็ให้ไป
อืม เออ อืม
แบบบ่ห้ามบ่หวงหั้นนะ
โทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย โอ้ย
หนักแล้วอาการบ่าวจ่อยก็ดิสิสัมภาษณ์บ่จบคลิปอื้อ
เพิ่นก็ใช้ผากระตาดได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูหมอนเรานี่บ่าวจ่อยเป็นหยังคือขาดแท้นี่
อือหมอนก็ได้พี่น้องเอ้ย
จนได้มัดยุบเอา
ลุงกลัวพี่น้องหมอนก็จะขาดจนมัดยุ่มเอา
อืม โพด
หมอนเมียบ่ให้นี่
ทุกสะ
ลูกสาวให้
ตามใจเราก็ดี
ตามใจอีกแล้วคันว่าเรื่องเมียได้ให้รถดิ
ตามใจ ลูกผู้ชายเด้น้ำตาลูกผู้ชาย
อ๋อ เออเราคิดฮอดเมีย เจ้าก็คิดฮอดเขาอยู่บ่
โอ้ยว่าบ่คิดฮอดนุ่งคิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าแหละ
โอ้คิดฮอดลูกคิดฮอดหลานเนาะ
เนาะ
อือ
เคยอยู่นำกันมาจนอายุป่านนี้เนาะ
โอ้โห
คิดฮอดลูกฮอดหลานเด้เคยอยู่นำกัน
เฒ่าซำนี้แล้วเนาะจักสิไปอันไหนโอ้ย
แม่น
ลูกเอ้ย
สิไปสร้างใหม่ก็จักสิเฮ็ดไปสังเนาะ
อืม เอาโอ้ย
อาโก
อืมจำเป็นมันเป็นแหละลูกเอ้ย
ย สู้ไปนั่นแหละ
อืม
ก็ยังมีหลานได้นั่งเป็นเพื่อนนะ
โทษ
เจ้าเจ้า
ถ้า
เด้อลุงโทษ
เจ้า
ลูกกกเจ้าน่ะอายุจักปีแหละ
ลูกลูกกกว่า
โดย
ได้และสาว30 40 30 นี่แหละ
อืม
ลูกชายอะ
ก็แสดงว่าอยู่นำกันมาก็30กว่าปีแล้วเนาะ
โอ้ยลูกเอ้ย
กับเมียคนนี้เนาะ
อืมๆๆๆ
สร้างเป็นพี่น้องเอ้ยอันนี้เราก็เราก็บ่รู้เนาะ
แม่น
เราก็บ่รู้คือว่าแหละที่ไปที่มามันเป็นจั่งใดเราก็ฟังแต่อ่าลุงเพิ่นเว้าหั้นแหละ
เออก็ปกติแหละลูกเอ้ยแม่นแหละ
มันก็ต้องมีหยังสักอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม เออ ก็บ่ได้ผิดบ่ได้เลวบ่ได้ตีกันลูกเอ้ยถามหลานนี่เนาะอืมก็บ่ได้อันนั้นหาหมู่ว่าแยกกันอยู่อะไรเงี้ยคอยก็จนเอานายบอกนายบ้านรวมกัน
แยกกันอยู่
เออ
แต่บ่ทันได้ฉีกใบน้ำตาลบ่
บ่
อ๋อให้แยกกันอยู่ก่อน
เออ
อืมแยกกันอยู่จักว่าเพิ่นสิเอ่อกลับคืนไปหากันอีกบ่จักซั้น
จักแล้วลูกเอ้ยเว้าบ่ได้ดอกบ่คือดอก
บ่คือบ่
อืม
เดี๋ยวทางลุงสิว่าหยังบ่ถ้าเกิดว่าบ่าวลาวนี่สิไปสัมภาษณ์ป้าเพิ่น
เออบ่ได้ว่าใดๆเห็นตอนดี
โดย
เห็นดีตอนรับ เอาโลด
อยากให้ซุมเจ้านี่กลับคืนหากันแนวนี้นะ
ได้อยู่บ่คิดว่าสิเป็นไปได้อยู่บ่
สิไปช่วยเว้าช่วยเชียร์ให้นี่
เว้าปัดได้แต่ยันเขาบ่พร้อมหั้นนะลูกเอ้ยบัด
สิบ่กินฮีตอีกบ่
โอ้ว่าบ่ได้เด้อตัวนั้นเด้อลูกเอ้ยเออ
ตัวนี้น่ะ กลับไปบัดสิบ่ว่ากินฮีตอีกบ่หมูเงินอีกบ่
เออเวรนี้คอยหันอืม
อืม
ย้านเป็นคือบ่าวส่วนอีกหั้นนะบ่าวจ้อย
อืม
แม่น
อันนั้นแหละว่า
แบบเราเราแยกกันอยู่มานี่เป็นปีแล้วแม่นบ่
เออ ของเราบอกเขาบอกเลย จนฮอดนายบ้านเขาว่าแยกกันอยู่ แล้วเพิ่นว่านายบ้านว่าเพิ่นให้งัวเจ้าจักโตให้ตัวหนึงข้อยบ่อยากมีเรื่องไม่ราวหั้นนะ
อืม แต่บ่ทันได้ไปเอามา
ข้อย ย่างลูกเอ้ย
โอ้งัวก็ยังอยู่นำเมียเนาะ
อืม อืม
ปวดปวดปวดเข่าเด้
ของสมช้างบ่นั่นน่ะ
เออ แม่นแล้ว
อ๋อ
ก็อย่ามันปะให้ลูก
โดยอาบาจอย
ปาให้ลูกให้เต้า
มันบ่มีเลย
ต่อแหน่
เออ
อืม
ทุกข์ยากแล้วให้ลูกเบิ่ง
อืมให้ลูกเบิ่งลูกแยง
เออพ่อนี่ยามันดิ้นรนแถวนี้แล้วพ่อเลี้ยงชีวิต ไปวันๆแบบนี้แล้ว
อ๋อ
อืม
ก็คันว่าเป็นไปได้นี่ อยากกลับไปหาเมียอยู่บ่
เออก็กลับโอ้ยลูกเอ้ยอืมน้องบ่แม่นเฮาผิดเฮาเลวกับลูกกับเมียก็ถามหลานดีกว่า ลูกเอ้ยเออหากหมู่ว่าแยกกันอยู่
อ๋อเพิ่นบอกว่าแยกกันอยู่
เออ
เราบ่คือบ่ได้ผิดหยัง
บ่บ่ได้ผิดบ่ได้เตะบ่ได้ตีเขาเออ
อ๋อ
ครับนายบ้านในบ้านนี่ก็ถามโลดบ่ได้หายบ่ได้อันนั้นบ่ได้ตีบ่ได้
ย้านว่าเราบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่น
เออถ้าสัมภาษณ์ลูกลูกคอยแฮ่งมักให้ขึ้นไปสัมภาษณ์ในหันแฮ่งดี
อ๋อ
เออคอยตอนรับโลดคอยบ่ได้หายลูกเอ้ย
โดยๆๆบ่แม่นหยังเราก็ถามลุงก่อนเพราะว่าเราก็อยากรู้จัก
อืม เออก็บ่ได้หายลูกเอ้ยแม่นความอยู่ดอก อืม
เราก็อยากรู้จักเนาะว่าตัวใดมัน
เออสาเหตุมันแนวนั้นแนวนั้นนะลูกเออแม่นดอกอืม
อืมสาเหตุแบบนั้นแบบนั้นมันเป็นแนวใดยัง
อืมแม่นๆอืมบ่ติดอกลูกเอ้ย
แยกกันอยู่แบบนี้อะนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นไปได้ก็จะกลับไปหาอยู่นำกันเนาะเฒ่าแล้ว
เออ อืมโตเฒ่าแล้วจักสิบืนไปทางใดโอ๊ยลูกเอ้ยก็จำเป็นแหละหมู่ให้ไปแหละไปเออ
หมู่ไล่ให้ไปแล้วก็ต้องจำเป็นต้องไปต้องอยู่
อืม อืม
อืม อยู่แบบนี้ก็ตั้งแต่ยังบ่ได้ดำนาเนาะ
เจ้าเจ้ายังแต่เฮายังบ่ได้วาดกาซะ
อ๋อ
อืมเฮ็ดเฮือนอยู่นี่นี่ฮ้อนสิตายบางทีปบไปนอนตารางนั่นนอนนั่นหลานจะน้อยโอ้ปะเฒ่าเอ้ยฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ลงไปพุ่นดึกๆเย็นขึ้นมา
ตอนเย็นเลยขึ้นมากลับไปกลับมาอยู่นี่
เจ้า เออ นั่นแหละ
ไผจะซื้อกระสอบกระแสบให้นี่
อันนี้เอื้อย
เอื้อย
เออ เอาให้นี่อืมนี่
เอื้อยเอาให้ใช้
เออเออเฮ็ดเฮ็ดกับอันนี้ฮะ อันนี้ก็คนในบ้านนี่แหละเอาให้อันนี้เฮือนเฮือนนะ
อ๋อ โอ
เฮือนยังบ่ทันแล้วฮะ
้
เอายังให้
ผ้ากระจานนี่บ่
บ่นี่
ผ้าเขียวๆนี่
ตัวนี้ เออ นี่แม่นหมดแล้วจุนี่เราให้นี่นี่
สีว่ามุ้งนี่ก็แม่น
บ่นี่ค่อยซื้อเองฮะอ่าอ่าไปรับจ้าง
อ๋อ
โอ้ผาตัง
ดำนานี่
ว่าตัง
เออหกสิบ
ผาปก
ไปรับจ้างดำนา
เออหกสิบตัวมุงหั่น
หกสิบ
อืม
พอได้
พอได้อยู่หั่น
อืม พอได้อยู่ได้เช่าเนาะ
อืม
เสาไม่เสื้อ ไม่แดง
ไม่ตอกนี่ครับ เจ้าแบกมาเองแล้วก็มาปลุกอยู่
เจ้า เจ้า เจ้าและหาเอ้ยน้องแถวนี้แหละซอย
อ๋อ เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดซอยหยังให้ชาวบ้านนี่แหละเนาะ
เบอเขาก็มาซอยเออ เขาก็มาซอย ลูกหลานมีแถวนี้ก็ขอนำเขามาเฮ็ดซอย
อืม
ไว้หลังคาเราเนี่ยมันต้องใส่ผ้าอย่างเดียวเด้กับไผ่หญ้าเบิดเท่านั้นแหละ
หลังคาเนี่ยมันต้องใช้ผ้าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกก็หัวใส่
อ่า เพราะว่ามัน
หัวลูกเอ้ยลูกหลานก็จนบ่มีบ่นอนนี่ไปจูดนี่นี่แหละข่อยก็อิงตัวนี้เลยมื้อคืนกันฝนตกเลยก็ได้นอน อิงแถวนี้แหละคันฝนตกมันเปียกมันเลย
อ๋อ คันมันสาดเข้ามาก็
เออ เปียกมันเลย
ตอนนี้ ถ้ามันมาทางนี้ก็สิบ่เปียกปานใดเนาะถ้ามันมาข้างนั้นข้างนี้คือว่าบ่เหลือ
เออ เออ อืม
อยู่กับหลานสองคนอันนี้ก็ได้ ตามอัตภาพ
ถ้าภาพใสเนาะ
ขุดจีหล่อซื้อข้าวกิน
เจ้า
เอาแต่เรา
กลับไปขอน้ำลูกน้ำเมียเขาบ่ให้บ่ลุงข้าวกินนี่
ให้คือกันอึดคือกันนะลูกเอ้ย
โอ้
มึงก็บ่มีคือ
คือกัน
เขาเรียกว่าบากหน้าไปขอโลดเนี่ยนี่
กัน บ่รถไถก็บ่มีไปช่างก็บ่มีลูกเอ้ย
อื้อรถไถบ่มีบ่
บ่มีพอกันมีแต่หาจ้างเอา
เมียเจ้าก็บ่มีรถไถ
บ่มี
โอ
เออ้
จ้างเขาเวลาเฮ็ดนา
บ่มี เออจ้างยามดำนาดำไห้วานกาก็จ้างหมู่
อื ม จ้างหมู่ไถน่ะบ่
เออ เจ้าเจ้า
บ่ได้จ้างหมู่ว่านให้อีกบ่
บ่มีแต่มันจ้างไทยหุดไทยหยังหั้นแหละวานกาเวลาอันนั้นก็เฮาดำให้เขาไทยหุดให้แล้วนะ
โอ้โดยๆๆ
แบบเราบ่มีหยัง
อืมปัดคู่มือนี่300,000 400,000แพงถ้าจ้างให้เขาไทยก็บ่มีหยังในเฮือนนั่นลูกโอ้ยบ่มีรถไถบ่มีรถจักร
โดยๆๆ อะสู้ๆเด้อลุงเด้อ
เจ้าเจ้าสู้ๆลูกเอ้
แม่น
เป็นกำลังใจให้เนาะ
ยต้องอดทนนี่แหละ อืม
โดย สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวลาวกับทีมงานกันเนาะอันนี้ก็ฝาก
อืม
แม่น
ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยสงสารเราเนาะ
จ้าจ้าจ้า
กับหลานพี่น้องเอ้ยผัวอ่าผัวเมียคู่นี้เอาง่ายๆซะเลิกลากันบ่ฮู้สาเหตุแบบอยู่นำกันมาก็หลายพระหลายปีแล้ว 30กว่าปี
โอ้ โอ้ลูกเอ้ยกลายว่า
จักสิว่าแนวใดแล้วก็มาทุกข์ช้ำเฒ่า
จนเฒ่า อืม ไปทุกข์ช้ำเฒ่า
อืม อะก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนี่ก็ดี ถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้าเบิ่งมาชมเนาะอ่าเกิดความเมตตาสงสารเราเนาะอยาก
แม่น
ช่วยเหลือจุนเจือเพิ่นก็
อืม มันว่าว่าน้ำตาตกเลยลูกเอ้ยจนมีครอบมีครัวจน
ทางเฮาก็ ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออ ไปทุกข์ย้อนช้ำเฒ่ากู
ก่อนสิอำลาพระจากก็บ่าวลาวก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิให้เงินบักหำแล้วไปซื้อขนมกินเล็กๆน้อยๆ
เนาะ
ซื้อในได้ก็บักหำนี่
เต้า
เต่า
เต้าเต้าพวกเต้า
บักเตา
อ๋อหลานชายเพิ่นเนาะ
อืมเจ้า
ของจอยก็บ่มีหยังดอกจอยมีเงิน
นบนะ
มีอยู่บ่บ่าวลาวก็ดีเนาะเงินติดธงติดไทยนี่เบิ่ง
เงินสิบ
นบนะ
เอามา
อืมนบนะอืมนบนะ
ไว้ซื้อขนมน้ำบ่าวก็บ่มีหยังดอกมา
อ่าให้20,000บ่าวลาวก็ฝากบ่าวจอยเอาให้แหน่
อะ เงินว่าเราให้
อืมสาธุให้มันยืนลูกเอ้ย
โดย
อยู่ดีไม่แห้ง
ได้หลายกว่าไปขุดจีหล่ออีกเนาะ
เจ้าเจ้าลงแม่ลูกเอ้ยแม่นแม่นแม่น
อ๋อ โดยโดย บ่เป็นหยังเด้อสู้ๆเด้อ
ชื่อเข้ากันนะ
เจ้า
สู้ต่อไป
ให้กำลังใจเนาะ
สู้เอออืมเจ้าเจ้า
โดยโดยเอาสำบายดีพ่อลุง
อืมขอบใจ
สบายดี
สำบายดี
อืมสบายดีลูกนบ
สบายดีนกได้ไหมครับ
โดยโดยโดยอาสบายดีส้บายดีเนาะ
โอ ย
อืม
เราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
แม่น
อะขอไม้น้ำเพิ่นบ่าวจอย
ขอไม้ก่อนเนี่ย
เนาะ
ไม้และคอ
ขอไม้คืนเด้อบัดนี้ก็สิได้ขอตัวลาเมื่อเด้อ
เจ้า
ลุงเอ้ยมันไกลเด้เนาะมันค่ำมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอเคขอบใจขอบใจโอเค
ดีแฮงอยู่ลูกเอ้ยเมื่อปลอดภัย
เอ้า ไม้ก็คือเป็นอันนี้
จักแล้วเจ้า
มันสิได้ยินเสียงเราอยู่บ่
จักแล้ว
บ่เหือค่อยออกแล้วลูก
อะเด้
เออ
บ่เราเราเหมาะตรงใดนี่บ่รู้ว่าเหมาะแต่
จัก
แต่ที่แรกผู้บ่จัก
เยอะ
อื
ขอขออนุญาตถ่ายจะได้
ม
เอารถลูกบ่ได้ให้ดอกลูกเอ้ย
นี่แหละเราเลยเนาะ
ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคนเรามันก็จั่งซี้แหละเขาเรียกว่า
ตาลูกตาหลานอยู่
เอ่อบุญและวาสนาเนาะโชคชะตาพาไปเนาะเราก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาทุกข์ส่ำเฒ่าแล้วก็เดะเนาะเออไผก็สิรู้เนาะพี่น้องเรื่องของอนาคตเนาะแต่ทางเราเองเราก็บ่รู้คือกันเนาะต้นปลายสาเหตุที่ว่าอ่าเพิ่นได้เลิกได้ลาหรือว่าอ่าได้ห่างกันอยู่กับเมียหั้นนะมันก็ต้องมีเหตุผลของมันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งให้แยกกันอยู่ก่อนหั้นนะเนาะอันนี้เราก็เท่าที่เรารู้ก็คือที่สัมภาษณ์ไปถามไปนำกันกับ FC ที่ได้ฟังได้เบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอะฝากให้เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับเคสนี้เนาะทางบ่าวลาวพาเพลินก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ FC เบิดซุผู้ซุคนที่เข้าเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นแล้วก็จนจบคลิปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวพาเพลินแล้วก็อ่าลุงกับหลานเพิ่นแล้วก็คนที่ว่าเขาทุกข์ยากอ่าเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี。